เซียนปลาสระสวัสดีครับ สวัสดีพี่สวัสดีน้อง สวัสดีผู้ที่มักการตกปลาชะโดสุผู้สุคนนะครับเด้อ มื้อนี้เซียนปลาสระกะพาพี่พาน้องมาตกปลาชะโดหน้าดินคือเก่าล่ะครับพี่น้อง นะครับหมายก็เป็น คลองธรรมชาตินะครับขุดหลอกไม้ ขุดหลอกวังบดนเนี่ยครับพี่น้อง คลองมันยาวครับผมกะตกมองนั้นแน่มองนี้แน่ย้ายไปเรื่อยครับ ตกปลาชะโดหน้าดินให้พี่ให้น้องในเมืองนะกัน เหยื่อที่ใส่มื้อนี้ครับพี่น้องเหยื่อที่ใส่มื้อนี้กะ คือเก่า นะครับคือเก่าละ พี่ เอิกไก่นะครับปาดบางๆเกาะเบ็ดไว้แล้วก็แซ่ก็เลือดครับพร้อมใส่งานตลอดเวลาครับพี่น้อง บักโดแถวนี้บักโดแถวนี้นี่ครับมักมักหลายขนาดครับเอิกไก่แซ่เลือด นะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่แถวนี้มักก็คือปลาดุกครับ ปลาดุกซิ่ง <laughs> แต่ว่าปลาดุกนี่ขี้ขันเมืองมันครับมันเป็นถุนลอย นะครับลอยไปทั่วที่ทั่วแดนเอาเออไก่นี่แหละครับมันบแลนไปใส่ เอาจังไดก็ฝากผลงานนะครับเด้อฝากผลงานฝากติดตาม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ก็ว่าไปเนาะครับเนาะ ทีมงานเซียนปลาสระครับผม มึงบรรยากาศครับพี่น้อง ลมแห้งขนาดครับ จากสิมีตัวให้พี่ให้น้องในเมืองบ่ดอกครับมื้อนี้ ติดตามนะครับเนาะนั่งเมืองเบ็ดนะกันครับพี่น้อง พี่น้องออกไปแล้วครับขั้นพุ่นออกไปแล้วออกไปแล้ว ใส่โต ใส่โตพี่น้อง โอ้ยูยูยูคือสิยูอยู่พี่น้อง เดี๋ยวปิดเบรกก่อน เอาขึ้นเลยล่ะพี่น้องเอาขึ้นเลยล่ะ โอ้โหโหโห เดี๋ยวเอากล่อง เกี่ยวเหมือนติดตามเคยพี่น้อง เดี๋ยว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  มันของมันของมันของ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเนี่ย ปลดก่อนปลดก่อน เอาเดี๋ยวปิดกล่องให้พี่ให้น้องมึงก่อน แป๊บ เอา ของหมดพี่น้องของคือเก่า <laughs> สู่เซียนปลาสระครับจังได้กับของ เดี๋ยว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  โอ้ เกี่ยวตัวใดมาเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวปลดก่อนพี่น้องปลดก่อน ห่วยอย่าดิ้นเลยดิเรา เฮ้ย มาแล้วครับพี่น้องแต้มแรกแหกหมานครับพี่น้อง บักโดใส่โลกกัวครับบักโดน้อย เอาจะได้ติดตามนะครับเนาะ ติดตามแต้มสองนะกันครับเสียงภาษาครับผม พาพี่พาน้องเมื่อมึงบรรยากาศหมายนะกันครับมื้อนี้ ลมกะ แห้งเป็นช่วงๆครับ บรรยากาศดีแสดงเลยครับมื้อนี้ แต่ว่าป้าบ่ค่อยขึ้นเห็นโตปานใดครับ จะได้กะฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อนั่งเบิงเบ็ดเป็นหมู่กันครับ พอสิได้โตมาให้พี่ให้น้องในเมืองบ่มื้อนี้ ปูน ทั้งผุนสตาร์ทเครื่องครับรถไถสูบน้ำเขาหน้าครับ ทั้งนี้แรงครับพี่น้อง บ่คือพี่น้องทั้งอีสานบนกับทั้งโซนภาคเหนือครับ ทั้งนั้นน้ำแดงมาแล้วได้ตกปรากฏแล้ว ทั้งนี้ยังสูบน้ำใส่หน้าอยู่เลยครับพี่น้อง เอาสู่เขาครับบ้านเฮามันแรงครับพี่น้อง เมืองเบ็ดซอยกันนะครับเด้อพี่น้องครับ พี่น้องครับ ลมแห้งโพดพี่น้องว่าสิเมื่อละละนะครับ สงสัยสิมีผลงานให้พี่ให้น้องเมืองแต้มเดียวเท่านี้ละนะครับเนาะ ลากสองเทือครับมื้อนี้ลากสองเทือ ลากเทือแรกก็ได้แต้มโลดนะครับ คือพี่คือน้องเห็นนั่นล่ะ ลากเทือที่สองครับลากไปติดเหาะเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเหาะไว้ นะครับ ปล่อยสายไว้ยาวโพดเอาบ่ทันครับไปติดเหาะเพิ่น เสียดาย นะครับเนาะ มื้อนี้ก็ว่าสิยกไว้ซ้ำนี้แหล้วครับพี่น้องจะได้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อผลงานทีมงานเซียนปลาสระ มื้อนี้บ่ค่อยหมานปานใดครับขอบคุณที่รับชมนะครับเนาะ สวัสดีครับ เซียนปลาสระครับผม